Oh, <laughs> oh, แกงกาหลตาซีมาเลยมางเสียข้าตัวครัวลวนะเสียข้าเสียก้าคุณนะคุณนุญแล้าเป็นอะไรอย่างกับคุย 啦。Bye bye.